เคล็ดลับสู่ความสำเร็จสูตร 5 เซียน ทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้อ้ายเจษตรวจบัญชีจะมาแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการในการสร้างรายได้ในแต่ละวันนะครับ เรามีการวางแผนอย่างไรบ้างนะครับ จากการที่ผมได้ไปศึกษานะครับ ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมองค์ความรู้จากครูอาจารย์ ท่านที่มีประสบการณ์ ท่านได้วางแผนได้แนะนำเคล็ดลับเด็ดๆมาให้คือสูตร 5 เซียนมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ สูตร 5 เซียน ตัวแรกที่เราจะต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ ตัวแรกก็คือการโพสต์รูปภาพ ตัวที่ 2 การลงสตอรี่ ตัวที่ 3 การลงคลิปวิดีโอคลิปเรียว ตัวที่ 4 คือการลงวิดีโอสั้นนะครับ 3 นาทีหรือ 5 นาที ส่วนตัวสุดท้ายก็คือการไลฟ์สดครับผม นี่คือสูตรสำเร็จสูตร 5 เซียน ที่เป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ สู่มืออาชีพของครูอาจารย์ท่านได้ทำแล้วประสบความสำเร็จสร้างรายได้นะครับ ได้วางแผนการทำงานในแต่ละวัน อย่างมีระเบียบมีขั้นตอน